โอเคครับผม สวัสดีครับผม ก็ถึงกับต้องมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบเป็นหนังที่แบบ โอ้โห ดูจบแล้วแบบ โอ้ god คือ อยากให้ทุกคนได้ดูหนังเรื่องนี้มากเลยนะฮะ ในช่วงเวลาที่กำลังจะถึงปีใหม่สิ้นปี หรือว่าใครหลายคนที่กำลังคิดทบทวนตัวเองนะฮะ หรือว่าคิดว่าเฮ้ยชีวิตตัวเองเนี่ยแบบว่าเจอเรื่อง suffer มาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือหนังที่จะเข้ามา ปลุกไฟในตัวคุณ <laughs> เฮ้ยแต่ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่ life coach นะ เพราะว่านี่คือชีวิตจริงนะฮะของคนที่ชื่อโจนาธาน ลาสันนะครับผมซึ่งก็เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆ แล้วผมก็แบบพอไป research มานิดนึงเนี่ยก็รู้สึกว่าโหช็อกเหมือนกันนะเนี่ยกับคนที่ มีชีวิตมีความฝัน แต่ว่าเฮ้ย รู้สึกแบบเดียวกันเลย เชื่อว่าคนในยุคนี้คงรู้สึกคล้ายๆกันก็คือว่าแบบอายุอานามประมาณแบบ20ไปปลายเกือบจะ30แล้วหรือว่าแทบจะอายุประมาณแบบ30แล้วอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยในขณะที่ยุคพ่อแม่อะไรเงี้ย30ก็แต่งงานกันละมีลูกหรือว่าอย่างน้อยทำธุรกิจได้แบบประสบความสำเร็จรุ่งเรืองอะไรต่างๆใช่ไหมแต่พอมาถึงรุ่นเรานะฮะรุ่นที่มีการแข่งขันมากมายมีปัญหาเศรษฐกิจมีโควิดมีอะไรก็แล้วแต่ ทำให้อายุ30ของใครหลายๆคนเนี่ยแทบจะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยโดยเฉพาะยิ่งคนที่อยู่ในสายงานของแบบบันเทิงใช่ไหมสายงานแบบคือไม่ได้แบบมีชีวิตเพื่อแบบอะไรอะ เหมือนกับเสพสุขไปวันๆนะแต่ว่าเขาพยายามทุ่มเทเขาพยายามแบบตั้งใจเต็มที่นะฮะพยายามที่จะสร้างสรรค์ผลงานไม่ว่าจะเป็นผลงานศิลปะยังไงก็ตามอย่างเรื่องนี้ก็จะพูดถึงละครเวทีแต่ว่าขยายความเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ครอบคลุมไปกับสายงานบันเทิงเยอะมากเลยนะครับจริงๆไม่ใช่แค่สายงานบันเทิงนะแทบจะเป็นทุกสายเลยไม่ว่าคุณจะทำสตาร์ทอัพไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะฮะหรือคนที่กำลังจะทำอย่างผมเองผมก็กำลังจะทำหนังอย่างเงี้ยอยากจะทำหนังอ่ะนะฮะหรือบางคนแบบอยากเขียนหนังสืออะไรเงี้ยนะฮะอยากแบบเป็นศิลปินเป็นนักร้องอะไรเงี้ยนะฮะ คือ even แบบยูทูบเบอร์ก็ตามอะไรเงี้ยคือแบบหลายคนก็ตามที่แบบมีความฝันแล้วแบบ พอมันยังไปไม่ถึงฝันน่ะมันก็จะเริ่มตั้งคำถามตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งที่ตัวเองเลือกมาทางเนี้ยมันถูกต้องหรือเปล่า มันเหมือนกับช่วงเวลาที่เรากำลังแบบว่า มีภาพจินตนาการที่เราอยากจะเป็นอย่างนั้นเราอยากจะเป็นอย่างนี้แล้วพอเราถึงอายุจุดหนึ่งเนี่ย มันก็เลยจะรู้สึกว่าเฮ้ย หรือว่ามันคงไปไม่ได้แล้ววะเฮ้ยหรือว่ามันควรจะต้องไปทำอย่างอื่นแล้ววะนี่คือหนังที่กำลังจะพูดถึงคอนเซ็ปต์ตรงนี้นั่นเองนะครับนี่คือหนังที่ชื่อเรื่องว่า Tick Tick Boom นะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับชีวิตเราเนี่ยมีนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอยู่ในหัวตลอดเวลานะฮะแล้วกำลังคิดว่าช่วงเวลาที่เราจะทำอะไรนู่นนี่นั่นได้ต่างๆเนี่ยกำลังจะหมดลงช่วงเวลาที่เราจะมีพลังงานมี energy มีทำแบบสามารถคิดนั่นทำนี่มีช่วงเวลาที่โลดโผนได้มี พละกำลังเหมือนกับคนวัย20อะไรเงี้ยที่จะทำอะไรต่างๆตามที่ใจต้องการได้เนี่ยมันกำลังจะหมดลงแล้วในขณะที่ผลลัพธ์เองเนี่ยมันยังไม่ไปถึงที่ถึงหรือว่าถึงจุดที่เราต้องการ ตัวพระเอกเองนะครับซึ่งก็คือตัวบุคคลจริงในเรื่องนี้ ซึ่งก็มีตัวตนจริงอย่างที่ผมบอกนะฮะคุณโจนาธานลาร์สันนะครับผมซึ่งก็รับบทโดย Andrew Garfield นะฮะหรือว่าพ่อหนุ่มสไปเดอร์แมนคนที่2ของเรานั่นเองนะฮะ ก็ มาทำหน้าที่ perform เรื่องนี้แล้วก็พูดถึงชีวิตของเขาเองนะฮะที่แบบว่าต้องการที่จะ ทำละครเวทีเรื่องแรกนะฮะแต่ว่าก็เจออุปสรรคมากมายเจอปัญหาชีวิตต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเอ่ยคนรักเอ่ยนะฮะที่แบบว่าคนรักเองก็ได้งานที่ดีกว่าแล้วก็มันจะย้ายไปอยู่ในที่ที่แบบว่ามันอาจจะโอเคกว่าอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าแฟนหนุ่มก็คือเขานั่นเองเนี่ยไม่สามารถที่จะย้ายไปได้เพราะว่าตัวเองกำลังพยายามตั้งต้นพยายามที่จะสตาร์ทละครเวทีของตัวเองขึ้นมานะฮะแล้วก็การทำละครเวทีเองเนี่ยนอกจากแบบตอนแรกเหมือนทำ demo เองอ่ะมันแทบจะไม่ได้ตังค์แล้วเนี่ยยังต้องเสียตังค์ จ้างคนนั้นคนนี้คนนู้นมาเพื่อที่จะแบบมาเซิร์ฟความฝันเรามาร้องเพลงให้เรามาช่วยเล่นเปียโนให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทำให้ตัวพระเอกเองเนี่ยจะต้องแบบทำงานเสิร์ฟอาหารนะแบบต้องเผชิญกับความวุ่นวายต่างๆมากมายซึ่งแน่นอนว่า มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการที่จะทำหรอกนะฮะหรือแม้กระทั่งเพื่อนของเขาเพื่อนสนิทที่แบบว่าเคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงด้วยกันอยากจะแบบโลดแล่นในบรอดเวย์อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลือกที่จะไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าไปทำงานโฆษณาไปเป็นเอเจนซี่ไปทำนั่นทำนี่ที่แบบว่าได้ตังค์แล้วแบบว่าดูแบบสังคมยอมรับมากกว่าอะไรเงี้ยก็กลับมาถามที่ตัวพระเอกว่าเฮ้ยตัวเองต้องเหนื่อยแทบตายนะต้องแบบทำงานแล้วยังต้องเอาเงินไปจ้างคนอื่นเพื่อที่จะมาทำตามความฝันเองแต่สุดท้ายความฝันเองก็ยังไปไม่ถึงความฝันสักทีนึงแล้วสุดท้ายเนี่ยที่ฉันทำอยู่ตรงเนี้ยมันเพื่ออะไรกันวะอะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราแบบตั้งคำถามเหมือนกันเพราะว่าบางทีเราเองเนี่ยเราทำหนังสั้นเราได้รางวัลเราทำนั่นทำนี่แล้วเราก็จะมีเรื่องใหม่เรื่องใหม่แล้วสุดท้ายเราก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยเราหล่อเลี้ยงชีวิตเราเองได้หรือเปล่านะฮะเราจะมีชีวิตแบบนี้ที่จะต้องเหมือนกับปากกัดตีนถีบ ไปอีกนานแค่ไหนนะฮะกว่าที่จะถึงจุดที่เหมือนกับ ที่พระเอกบอกอย่างสตีเฟนซอนไฮม์นะครับซึ่งเป็นแบบเจ้าพ่อแห่งละครเวทีผู้ร่วงลับไปเมื่อต้นเดือนนี้เองนะ โอ้รู้สึกแบบเศร้าเลยนะฮะคือแบบพอได้เห็นสตีเฟนซอนไฮม์ในบทบาทที่อยู่ในภาพยนตร์เนี่ยผมก็แอบขนลุกเหมือนกันนะเพราะว่าแกคือคนที่ทำเรื่อง West Side Story นะฮะคนที่แบบว่าเขียนเรื่องนี้เขียนเพลงอะไรต่างๆมากมายนะฮะจนกระทั่งเดือนนี้เองก็เป็นเดือนที่ West Side Story ภาคใหม่ของสตีเฟนสปิลเบิร์กได้เอามาฉายนะฮะก็เป็นการแบบคารวะคุณสตีเฟนซอนไฮม์ด้วยนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นความแบบ เนี่ยเขาก็จะ mention ว่าแบบสตีเฟนซอนไฮม์เนี่ยเขาสามารถ success ได้ตั้งแต่อายุแบบ27อะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งสปิลเบิร์กเองก็ตามแกทำ Jaws แกก็อายุ26อ่ะคิดดูเด็ก่อนหน้านั้นแกก็ทำเรื่อง Duel หรือว่าทำเรื่องอื่นๆที่แบบว่า อะไรอ่ะที่ค่อยๆจะ success ขึ้นมาก็20ต้นๆแล้วกลับมาที่เมืองไทยฮะพี่โต้งบรรจง ทำชัตเตอร์ตั้งแต่อายุ23อย่างเงี้ยแบบหรือพี่มะเดี่ยวทำรักแห่งสยามแต่อายุ26อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะ30แล้วเว้ยยังไม่ได้ทำหนังยาวเลยอะไรเงี้ย ก็คิดเหมือนกันเลยก็รู้สึกแบบแบบเดียวกับพระเอกแล้วก่อนหน้านี้นะตอนที่ผมอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยนะฮะวันเกิด ผมก็แบบปรารภตัวเองนั่งพิมพ์ status ต่างๆว่าเฮ้ยปีนี้อายุ30แล้วนะแต่นั่นนี่โน่นนู่น เรายังแบบคาดหวังว่าจะเห็นชีวิตตัวเราที่มันดีกว่านี้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้แย่อะไรนะแต่ว่า เราก็แบบเหมือนกับความฝันของเราก็มองแบบความทะเยอทะยานมันก็คิดถึงอีกจุดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ ก็มีน้องๆหลายคนเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยพี่บิ๊กไปดูเรื่อง Tick Tick Boom สิมันเข้ากับพี่มากเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คือหนังเพลงนะฮะแล้วผมก็ตอนที่ดูไปตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ๊ะมันก็ไม่ใช่หนังเพลงที่ทุนหนาขนาดนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็รู้สึกว่าตัวเพลงเองก็ยังไม่ได้แบบ impress ผมเท่าไหร่ในช่วงแรกๆผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันเอาผมอยู่ตั้งแต่ช่วง8นาที10นาทีแรกเลยอะคือเพลงมันเอาเรื่องเลยนะมันแบบมีฉากตัดสลับอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือสนุกแน่นอนนะฮะใครที่เป็นสายแบบชอบดูหนัง musical หรือว่าดูหนังสายเพลงอะไรเงี้ยแต่ว่า จุดหนึ่งที่ผมต้องยอมรับเลยคือมันเอาคอนเทนต์ตรงเนี้ยมันขยี้ตรงเนี้ยมันบทขยี้เหมือนได้ดูหนังที่มันบทขยี้เราเลยเต็มๆอ่ะคือนี่คือหนังที่สร้างมาเพื่อเราโดยเฉพาะเลยไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะแต่นี่คือหนังที่สร้างมาเพื่อคนที่กำลังจะอายุ30แล้วกำลังตั้งคำถามว่าเฮ้ยสุดท้ายชีวิตเราจะไปทางไหนดีสุดท้ายชีวิตเราจะเอายังไงดีวะนะฮะคือคุณต้องดูเรื่องนี้เลยจริงๆคือแบบ แต่ว่าพอเราดูหนังไปเรื่อยๆนะไอ้เพลงมันก็ค่อนข้างที่จะทำงานกับเราเรื่อยๆจนตอนหลังนี่ผมแบบถึงขั้นกับต้องปาดน้ำตาเลยอ่ะคือแบบรู้สึกว่า โอ้มันเอาเรามากเลยว่ะคือ energy มันสุดตีนจริงๆแล้วคือต้องบอกอย่างนี้ว่า ตัวโจนาธานลาสันเนี่ยนะฮะเขาเองเนี่ยเขาพยายามที่จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่สิ่งที่น่าเศร้ามากกว่านั้นคือเขาต้องเห็นคนที่เขารักนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงต้องไปทำอย่างอื่นนั่นก็ยอมแพ้กับความฝันยอมศิโรราบกับสิ่งที่เขาตั้งใจมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยรวมไปถึงเพื่อนบางคนก็ต้องเสียชีวิตไปก่อนวัยอันควรอะไรเงี้ยรวมไปถึงตัวเขาเองนะฮะตามประวัติศาสตร์จริงคือโจนาธานลาสันเนี่ย ได้เสียชีวิตก่อนที่เขาจะได้เห็นโชว์แรก กำเนิดขึ้นซะอีกนะฮะโชว์แรกที่แบบเป็นโชว์ที่จะ ทำให้ ชื่อของเขามีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้นะฮะก็คือเรื่องละครเวทีเรื่องเลนนั่นเองนะฮะ 561 เนี่ยที่มันแบบ ผมอยากจะร้องเพลงนี้มากเลยผมจำไม่ได้นะคือเป็นตำนานนะฮะเรื่องเลนนะฮะ แบบฟังแล้วแบบว่าพอมานั่งดูแล้วก็รู้สึกว่า ชีวิตคนมันก็แค่นี้เองอ่ะมันก็รู้สึกว่า มันทำให้ผมนึกถึงหนังอย่าง Whiplash ที่ไอ้มือกลองที่มันตีกลองรัวๆแล้วสุดท้ายคือ คนอื่นก็ไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งแฟนก็ไม่เข้าใจว่าคุณต้องการทะเยอทะยานคุณต้องการประสบความสำเร็จคุณต้องการการดังขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอหรือ even La La Land ที่แบบหลายๆคนอาจจะได้ดูใช่ไหมฮะก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกับความฝันคุณต้องแลกกับความสัมพันธ์อะไรกันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนังอีกหนึ่งเรื่องที่แบบมันพยายามจะบทขยี้เรื่องนี้แต่ว่ามันจะ เหมือนเป็น underdog มากกว่าคือผมรู้สึกว่าตัวเอกเองต้องสู้กับปัจจัยที่มันไม่เอื้ออำนวยหลายอย่างและช่วงเวลานั้นก็คือปี 1990 ซึ่งผมยังไม่เกิดนะฮะผมเกิด 1991 ใช่ไหมไอปี 1990 เนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบบ ต้นยุค 90 ที่มันกำลังมีจุดที่เหมือนกับจะเป็นจุดใหม่ที่มันต้องการอะไรที่มันเป็นการเปลี่ยนผ่านอะนะฮะคือเป็นยุคที่เหมือนกับก็จะมีโรคระบาดอย่างเอดส์อะไรอย่างเงี้ยที่ยังรักษาไม่ได้หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นสังคมบ้านเมืองที่มันจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆเข้ามาที่ทำให้ชีวิตเขารู้สึกว่าแบบมันไม่ stable อ่ะมันไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มั่นคงเหมือนกันกับสถานการณ์ที่เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ รวมไปถึงตัวผู้ใหญ่เองอะไรเงี้ยแต่ในหนังเองเนี่ยเขาก็จะมีการ mention ถึงเจ้าพ่อละครบรอดเวย์อย่างสตีเฟนซอนไฮเป็นระยะว่าแบบมันเป็นการที่แบบทำให้เขารู้สึกแบบเฮ้ยฉันต้องฮึดอีกครั้งหนึ่งสิวะอะไรเงี้ยเหมือนเราเองเราอยากจะทำหนังเราก็จะนึกถึงแบบผู้กำกับอย่างสปิลเบิร์กเนี้ยเราก็จะมีแบบหนังสือสปิลเบิร์กตั้งอยู่มีหนัง Ready Player One อะไรเงี้ยมาตั้งเพื่อเป็นกำลังใจอะไรเงี้ยว่าสุดท้ายเราก็ต้องสู้เพื่อความฝันเราสิวะอะไรเงี้ยนะฮะแต่สุดท้าย ความฝันมันสำคัญแค่ไหนกันวะอะไรเงี้ยมันถึงขั้นต้องแบบปากกัดตีนถีบขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ หนังก็สะท้อนออกมาผ่านตัวผู้ชายคนนี้ที่แบบเขามุ่งมั่นตั้งใจมากๆแล้วผมก็เชื่อว่าในยุคของเรานะฮะในยุคนี้ เอาง่ายๆนะเฉพาะสายผมก็พอเฉพาะสายคนทำหนังผมเชื่อว่าเด็กๆน้องๆฟิล์มหรือว่าหลายๆคนที่เรียนภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็อยากจะใฝ่ฝันที่จะได้ทำหนังยาวของตัวเองอยากจะทำหนังฉายโรงอยากจะทำหนังเข้า Netflix ลงสตรีมมิ่งหรือ even ทำซีรีส์หรืออะไรก็ตามที่มัน success ในวงการแต่ว่า โอกาสที่มันจะไปถึงพวกเขาเนี่ยมัน รู้สึกว่าจำกัดจำเขียนซะเหลือเกินนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นในเมืองไทยแต่ว่าโลกของเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณเอาตัวเองไปอยู่ในที่ระดับโลกอย่างบรอดเวย์อย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ก็เป็นสายละครเวทีเนาะ มันก็จะมีความ suffer มันก็จะมีความยากมากบางทีเขาบอกว่าอะไรนะการที่คุณแบบได้โชว์ demo ของคุณน่ะมันเหมือนกับ คุณแทบจะเป็นการผ่า เขาเรียกว่าตรวจลำไส้ใหญ่ในนิวยอร์กกลางไทม์สแควร์อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งแบบเหมือนกับเป็นการแบบว่า ผ่าร่างกายมาดูแต่ว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณตรวจเจอมะเร็งสุดท้ายคุณก็เป็นแค่มะเร็งแต่บางทีเนี่ยถ้าคุณโชว์ demo ของคุณแล้วมันไม่ work แล้วคุณแบบให้โปรดิวเซอร์ให้คนนู้นคนนี้มาดูเนี่ยนะฮะ รู้อีกทีหนึ่งคือคุณตายไปจากวงการไปแล้วอ่ะคุณตายเนี่ยยังไม่แจ้งเกิดเลยด้วยซ้ำอ่ะนะฮะซึ่งอันนี้แบบฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความ pressure มากๆกับคนทำฉะนั้นคนทำเองเขาก็ต้องมีความแบบ กว่าฉันจะแต่งเพลงได้กว่าฉันจะลงมือทำมันเต็มไปด้วยข้อจำกัดมากมายแล้วถ้าบ้านไม่ได้รวยนะฮะต้องมีข้อจำกัดต่างๆเนี่ยมีเพื่อนมีแฟนมีพ่อแม่มีอะไรต่างๆที่จะต้องแบบว่า take care อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้แบบ ความชิบหายวายวอดก็จะเข้ามาสู่ตัวเองมากขึ้นรวมถึงตัวพระเอกเองที่แบบว่าเฮ้ยมันถึงขั้นที่แบบว่าเฮ้ยบ้านหนี้เอ้ยจะไม่ทำไม่มีจ่ายนะจะนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะเริ่มมีconflict มากมากขึ้นเรื่อยๆที่เขาบอกว่ามันจะมีเหมือนเป็น tension อ่ะจะเป็นเหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่มันจะรู้สึกว่าเอ้ยมันขัดแย้งกันตลอดเวลาแต่ตัวพระเอกเองเขามีความสามารถพิเศษตรงที่ว่าทุกครั้งเวลาเขาร้องเพลงออกมาเนี่ยมันจะเหมือนกับโลกมันกำลังแบบ มันสามารถที่จะดีไซน์ เขาเรียกว่า movement ของสิ่งที่เกิดขึ้นได้เลยอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะ แม้กระทั่งเขาไปพูด keyword บางอย่างอะไรเงี้ยในวงการฝั่งโฆษณาอะไรเงี้ยเขาก็ยังสามารถที่จะพูดอะไรได้เป็น key message อะไรออกมาได้เลยแปลว่าตัวพระเอกเองเขาก็มีความสามารถนั่นแหละแต่เขาไม่ยอมศิโรราบกับสิ่งที่เขาเชื่อนั่นเองนะฮะคือเขาจะไปอยู่ในวงการโฆษณาเขาไปเป็น copywriter หรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะประสบความสำเร็จด้วยก็ได้นะอาจจะมีตังค์ด้วยซ้ำอ่ะแต่เขาเลือกที่จะอยู่กับสิ่งที่เขารักนั่นก็คือการทำโชว์ของเขาหรือว่าละครเวทีของเขาการได้เล่าเรื่องผ่าน stage อะไรเงี้ยนั่นคือสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันใช่นะฮะฉะนั้นนี่ก็คือหนังที่แบบมันพูดถึงการทะเยอทะยานล่าความฝันนั่นเองนะฮะแล้วมันก็จะมีบทเพลงต่างๆที่จะมา ขับกล่อม ที่จะทำให้เขาแบบเหมือนกับต้องตื่นตัวหรือว่าอะไรต่างๆผมชอบการดำเนินเรื่องของเขานะเพราะว่าการดำเนินเรื่องของเขาเนี่ยมันมีการที่เหมือนกับว่าจะมีฉากหลักที่เป็นเหมือนกับเป็นโชว์ที่เขากำลังเหมือนเล่าเรื่องเล่าละครเวทีเหมือนกับกำลังเล่าไปด้วยร้องเพลงไปด้วยเป็นเหมือนกับยังไงอ่ะเหมือนกับอยู่บนเวทีแล้วเรามาฟังเรื่องราวของผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับในการเล่าเรื่องแต่ในขณะเดียวกันภาพก็จะตัดไปถึงชีวิตของเขาที่จะต้องจะเผชิญความวุ่นวายต่างๆมากมายแล้วก็ฉากต่างๆก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวเลยทีเดียวนะฮะดูดีเลยนะฮะถึงแม้ว่าตอนแรกผมจะยังไม่ได้ติดใจกับเพลงมากนะเอาพูดง่ายๆเพลงเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นสู้ทีมแต่งลาลาแลนด์ได้หรอกนะฮะแต่ว่า ความหมายของเรื่องนี้หรือว่าตัวพลังที่มันส่งออกมา key message ของตัวเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละคร ผมชอบมากเลยหรือแม้กระทั่งบทพูดต่างๆนะฮะที่เพื่อนตัวเอกพยายามจะเตือนพระเอกเองหรืออะไรก็ต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหมัน touching ไปหมดเลยตัวที่พระเอกเองที่จะต้องแบบว่าแบกความฝันในขณะที่แฟนเขากำลังแบบว่าต้องย้ายที่แล้วต้องการให้ตัวเอกสนใจอะไรเงี้ยแบบเรารู้สึกว่า นี่แหละนี่คือข้อจำกัดจำเขียที่ศิลปินคนหนึ่งจะต้องเจอนะฮะแบบแล้วตัวเขาเองแค่ทำในสิ่งที่เขารักเนี่ยมันก็โดดเดี่ยวมากพออยู่แล้วแต่ว่าพอมันมีข้อจำกัดอื่นๆมาเนี่ยหลายอย่างมันจะทำให้คนคนนี้สามารถยอมแพ้ได้เลยอ่ะแต่ว่า เขาก็คงมีคติอยู่ในใจแบบ ลงแบบ30 90อะไรเงี้ยมันจะต้อง30แล้วกูจะต้องสู้แล้วเว้ยอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับ tick tick boom ตลอดเวลามันก็จะติ๊กตอกติ๊กตอกมันจะถึงเส้นชัยหรือว่ามันจะตุ้มก่อนกันนะอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้น ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าจะมี energy แหละนะฮะผม เห็นหลายๆคนโพสต์ก่อนหน้านี้นะฮะไม่ว่าจะรีวิวบ้างแหละหรือว่าเพื่อนๆน้องๆที่มาชวนให้ไปดูกันนะฮะวันนี้ก็พิสูจน์แล้วรู้สึกว่าประทับใจมากจริงรู้สึกว่านี่เป็นหนังที่ไม่ใช่แค่หนังที่ผมชอบที่สุดในเดือนนี้เท่านั้นแต่นี่คือหนังที่ผมรักที่สุดอีกหนึ่งเรื่องของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นหนังที่ทำมาเพื่อพูดคุยกับเราจริงๆอ่ะนี่คือแบบเราเป็น target ของเรื่องนี้จริงๆนะฮะคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องการแสงสว่างคุณต้องการแบบไปที่ที่ดีกว่านะฮะ คุณมีเวลาเหลือในการทำสิ่งที่คุณรักมากแค่ไหนกันเชียวนะฮะ นี่คือแบบนี่คือสิ่งที่แบบมันจึ๊กใจมากจริงนะฮะ แล้วก็ บทสรุปของหนังเองก็มีทั้งความทรงพลังเพลงสุดท้ายนี่ผมน้ำตาไหลเลยทีเดียวมันเรียบง่ายแต่มันซึ้งมากๆนะฮะอันนี้มันได้ใจเรามากๆถึงแม้ว่า West Side Story ของ Steven Spielberg จะยิ่งใหญ่มากๆก็ตามแล้วผมก็ชอบเหมือนกันนั้นเป็นหนังที่ดีมากๆนะฮะแต่ว่า message ของมันเนี่ยถ้าเทียบกับเรื่องนี้มันอาจจะสเกลเล็กกว่าเยอะนะฮะแต่ว่า มันเรียบง่ายแต่มันทรงพลังมันแทงใจผมมันได้ใจผมไปเต็มๆเรียกได้ว่ามันได้ใจผมมากกว่าหนัง West Side ซะอีกนะฮะถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะมีการ mention ถึง West Side หนังระดับตำนานหรือว่าละครเวทีระดับตำนานอีกหลายรอบก็ตามทีนะฮะ แต่ว่าผมก็รักเรื่องนี้มากนะรู้สึกว่านี่คือหนังที่ ดีครับทำมาแล้วหลายหลายหลายคนก็สามารถที่จะศึกษาหนังเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะว่าแบบ เนี่ยแหละชีวิตคนเราเนี่ยมันก็แค่นี้นั่นเองนะฮะสุดท้ายคุณค่าของการที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยคืออะไรและสุดท้ายก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปเนี่ยอะไรคือสิ่งที่เราอยากจะฝากไว้นะฮะแล้วบางครั้งเนี่ยสำคัญที่สุดเลยไม่ว่ายุคนี้อาจจะเป็นยุคโควิดที่เราจะทำอะไรหลายอย่างที่มันยากเย็นมากกว่าเดิมปกติหลายเท่านะฮะหรือมันมีข้อจำกัดข้อท้าทาย เรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะครับแต่สิ่งที่มันเหมือนกันตั้งแต่ยุคนั้นจนถึงวันนี้นะฮะก็คือเวลามันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกตลอดแป๊บหนึ่งมันผ่านเป็น1ปีแล้วแป๊บหนึ่งจะสิ้นปีแล้วเนี่ยอีก3วันจะคริสต์มาสแล้วเนี่ยอีกไม่เกินสัปดาห์จะอีกปีนึงแล้วเนี่ยนะฮะมันผ่านไปไวเสมอและถ้าเกิดว่าเรายังว่างเปล่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำถ้าเรายังไม่ได้ทำอะไรแม้กระทั่งเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบว่ามันไร้ค่าจังวะทำไมมันแบบ มันผ่านไปอีกแล้วแล้วสุดท้ายบางทีอาจจะเจอคนอื่นที่ทำก่อนหน้าเราก็ได้นะฮะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันมาเพื่อปลุกไฟคุณมันมาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องรอหรอกถึงแม้ว่าตอนนี้จะเป็นยุคโควิดถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีอะไรที่จะเป็นใจหรือว่าพร้อมให้กับเราสักอย่างในการทำในสิ่งที่เราอยากจะทำทำตามความฝันหรือว่าทำอะไรต่างๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย อายุจะ30แล้วเราจะต้อง มีชีวิตแล้วเว้ยไม่งั้นเราจะแบบไม่มีเวลาแล้วเราจะหมดเวลาแล้วอะไรเราจะแก่แล้วจะมีคนมาทำแทนเราแล้วอะไรเงี้ยนะฮะเราก็ต้องหาทางเริ่มนะฮะแล้วถามว่าถ้าเกิดว่าเรา30แล้วเรายังไม่ถึงฝันแล้วมันจะมีปัญหาไหมมันจะเป็นอะไรไหม หนังก็กำลังจะบอกเราเหมือนกันว่าเฮ้ย มันไม่ได้ขนาดนั้นเว้ยมันยังไม่ตายมันยังอยู่ตรงนี้มันยังต้องไปข้างหน้าต่อไปเราต้องหาทางที่จะ move forward ต่อไปนะฮะเพราะว่ายังไงเราก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สักวันหนึ่งมันอาจจะถึงฝันหรือไม่ถึงฝันนั่นก็เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดเดาได้แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้วันนี้ก็คือ เริ่ม restart ตัวเองใหม่ต่อไปนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากก็ตามและหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเราต่อถ้าเรายังไหวเราก็ต้องสู้ต่อไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ คนในสายนี้จะต้องเผชิญหน้ากันนะครับหรือว่าอาจจะไม่ใช่สายนี้ก็ได้อาจจะเป็นสายแบบทุกสายอะนะฮะพูดง่ายๆก็คือว่าคนที่จะไปถึงเส้นชัยเนี่ยก็คือคนที่แบบ ไม่ได้ยอมแพ้หรือว่ายอมศิลาโลภ ยอมศิโรราบ <laughs> พูดสลับกันเลย ไม่ยอมศิโรราบต่อความฝันของตัวเองนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็บางทีมันอาจจะแบบไปทำอย่างอื่นวกไปทำนั่นทีนี่ทีนะฮะแต่สุดท้ายเรายังรู้อยู่ว่าเรายังอยากทำอะไร เรายังรู้อยู่ว่าเรายังอยากเป็นอะไร แล้วสุดท้ายเราก็จะกลับมาเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เราต้องทำ เพื่อที่จะตอบหัวใจเราจริงๆนะฮะว่านี่คือสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อที่จะทำนะครับ เอาละฮะขอให้ทุกคนได้สนุกกับ Tick Tick Boom นะครับผม recommend แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันหรือว่ามาบอกกันก็ได้ว่าคุณชอบฉากไหน คุณชอบอะไรจากหนังเรื่องนี้นะครับโอเคครับผมคนที่ติดตามคลิปรีวิวหนังก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะตอนนี้ติดตามได้ทั้ง TikTok นะครับช่อง Big Napat หรือว่าช่อง YouTube นะครับ NapatSL ก็ได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนได้สำเร็จทำตามความฝันนะฮะ ติ๊กตอกติ๊กตอกบูม โชคดีครับ